อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่
พอสโคตั้งคำถาม ดาโล ดีพอสำหรับแมนยูจริงหรือ พอสโคตำนานกองกลางของแมนยูไนเต็ดตั้งคำถามว่าเดียโกดาโลอาจยังไม่ดีพอสำหรับเกมใหญ่ ดาโลเป็นตัวหลักและทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในปีแรกของเทนฮาก แต่ฟอร์มของเขาเริ่ม drop ลงหลังจบศึกฟุตบอลโลก สโคตั้งคำถามว่าดาโลมีสภาพจิตใจที่แข็งแกร่งเพียงพอหรือไม่เมื่อต้องรับมือเกมใหญ่ ผมไม่แน่ใจว่าแบ็คขวาจะดีพอหรือเปล่า ดาโลเมื่อพูดถึงเกมใหญ่ ผมไม่แน่ใจว่า character ของเขาเพียงพอจะรับมือเกมใหญ่ได้หรือไม่ สโคกล่าวผ่านช่อง YouTube ของเว็บบี้แอนด์โอนิว วาบิสก้าเล่นเกมรับได้ไม่ใช่ปัญหา เขาพัฒนาขึ้นในเกมรุก อย่าเข้าใจผมผิด ผมแค่คิดว่าความสมดุลของทีมผิดเพี้ยนไปนิดหน่อย แมนยูสนแย่งคว้ากองหลังเลเวอร์คูเซ่นตลาดหน้าหนาวนี้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังพิจารณาคว้าตัวโจนาธานทากองหลังของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นมาร่วมทีมในเดือนมกราคม เอริกเทนฮากต้องการเซ็นสัญญากองหลังรายใหม่ หลังเจอนักเตะในตำแหน่งดังกล่าวมีปัญหาเรื่องความฟิต แมนยูต้องแย่งกับเวสต์แฮมและนิวคาสเซิลที่แสดงความสนใจในตัวกองหลังทีมชาติเยอรมันเช่นกัน เดอะซันเปิดเผยว่าทามีมูลค่า ยี่สิบ ล้านปอนด์แต่ค่าตัวของเขาอาจเพิ่มสูงขึ้น หากเลเวอร์คูเซ่นตัดสินใจว่าจำเป็นต้องปล่อยนักเตะ ทาเป็นผู้เล่นคนสำคัญที่ช่วยเลเวอร์คูเซ่นรั้งจ่าฝูงของศึกบุนเดสลีกาเพราะงั้นเชื่อว่าชาบี้อลองโซคงไม่อยากเสียทาไปในช่วงกลางฤดูกาลแน่นอน กองหลังวัยยี่สิบเจ็ดยิงไปแล้ว สี่ ประตู และพลาดไปเพียงเกมเดียวเท่านั้นในทุกรายการ และเขาเหลือสัญญาอีกไม่ถึง สิบแปด เดือนเท่านั้น ถ้าเข้าร่วมย้ายเลเวอร์คูเซ่นในปี สองพันสิบห้า และเล่นให้กับห้างขายยาไปแล้วทั้งสิ้น สามร้อยยี่สิบเอ็ด นัด ติดทีมชาติเยอรมัน สิบเก้า นัด ตั้งแต่ประเดิมสนามเมื่อปี สองพันสิบหก แข้งลิเวอร์พูลติดโผเผยอันดับนักเตะทำฟาวล์มากที่สุดในพรีเมียร์ลีก เดอะซันสื่อเมืองผู้ดีเผยสถิติในศึกพรีเมียร์ลีกที่ทำฟาวล์มากที่สุดในซีซั่นนี้ก่อนเข้าสู่ช่วงเบรกทีมชาติ โดยมีสตาร์ทีมลิเวอร์พูลติดโผด้วย เดอะซันตีแผ่ข้อมูลดังกล่าว ซึ่งชี้เห็นว่านักเตะในพรีเมียร์ลีกที่ทำให้ทีมเสียลูกฟรีคิกมากที่สุด ได้แก่คอนอร์ กาลาเกอร์กองกลางของเชลซีที่ทำฟาวล์มากถึง ยี่สิบหก ครั้งจากการลงสนามในเกมลีก สิบสอง นัด จากตัวเลขดังกล่าวเท่ากับว่าดาวเตะทีมชาติอังกฤษทำฟาวล์เฉลี่ยนัดละ สองจุดหนึ่ง ครั้ง แต่ที่เหลือเชื่อคือเขาได้ใบเหลืองแค่ใบเดียวเท่านั้นสำหรับอันดับถัดมามี สาม รายที่ทำฟาวล์ ยี่สิบสอง ครั้งเท่ากันได้แก่ อับดุลดาดูกูเร่จากเอเวอร์ตัน เดซินี่อูโดกี้กองหลังสเปอร์ และชอโกเมสจากวูฟ อย่างไรก็ดีดูกูเร่ได้ สาม ใบเหลือง โกเมสได้ สี่ ใบเหลือง อูโดกี้ได้ สี่ ใบเหลือง กับ หนึ่ง ใบแดง ในเกมแพ้เชลซี สี่หนึ่ง เมื่อช่วงต้นเดือน สำหรับอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ดาวเตะลิเวอร์พูลที่ย้ายมาจากไบรตันด้วยค่าตัว สามสิบห้า ล้านปอนด์ทำฟาวล์ไปแล้ว ยี่สิบเอ็ด ครั้ง โดยได้ ห้า ใบเหลืองและ หนึ่ง ใบแดงจากการลงสนาม สิบเอ็ด นัด ส่วนอีก สี่ รายที่ทำฟาวล์ ยี่สิบเอ็ด ครั้งเท่ากันได้แก่ มาเวลัสนาคัมบ้าจากลูตัน บูบาก้ากามาร่าจากแอสตันวิลล่า ลูคัสปาเกต้าจากเวสต์แฮม และจอร์แดนอายิวจากคริสตัลพาเลซ อย่างไรก็ดีนักเตะที่ได้ใบเหลืองมากที่สุดในพรีเมียร์ลีกถึงขณะนี้ได้แก่ นิโคลัสแจ็กสัน กองหน้าเชลซี ซึ่งไม่ติดโผทำฟาวล์แต่รับไปแล้ว เจ็ด ใบเหลืองจาก สิบเอ็ด นัด มากกว่าจำนวนประตูที่เขายิงได้ อันดับถัดมาคือแอนโทนีกอร์ดอนของนิวคาสเซิลและเอเมอร์สันของเวสต์แฮมที่รับไปแล้ว หก ใบเหลืองเท่ากัน เบรนท์ฟอร์ดยังแสดงความมั่นใจว่าอีวานโทนี่จะลงเอยด้วยการต่อสัญญาฉบับใหม่กับสโมสร สัญญาปัจจุบันของโทนี่กับเดอะบีสมีไปจนถึงกลางปี สองพันยี่สิบห้า ท่ามกลางความสนใจจากอาร์เซนอลและเชลซี สองทีมดังลอนดอนที่มีข่าวพร้อมข้อหานักเตะในเดือนมกรา ตอนนี้โทนี่โดนโทษแบนจากสมาคมฟุตบอล ที่โดนข้อหาเล่นการพนัน ซึ่งส่งผลตั้งแต่เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาและจะพ้นโทษในเดือนมกราปีหน้า การนำความสนใจจากทีมอื่นไม่ได้ลดลงทำให้เบรนท์ฟอร์ดหาทางรั้งตัวกองหน้าวัย ยี่สิบเจ็ด ล่าสุดทอล์กสปอร์ตรายงานว่า เดอะบีสแสดงความมั่นใจในการเจรจากับตัวแทนนักเตะที่น่าจะลงเอยด้วยการต่อสัญญาใหม่ อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้โทนี่ไม่ปิดบังถึงความชื่นชอบรูปแบบการเล่นของอาร์เซนอล โดยนักเตะได้กล่าวผ่านพอดแคสต์ในรายการ Diary of ซี อี โอ แบบตรงไปตรงมา ฝั่งโทมัสแฟรงค์นายใหญ่ของเบรนท์ฟอร์ดยังคงปรารถนาให้โทนี่อยู่ช่วยงานสโมสร แต่สื่ออังกฤษเห็นว่าหากทีมได้ราคาดีกุนซือใหญ่ชาวเดนมาร์กก็พร้อมหาทางเลือกอื่นเช่นกัน ในส่วนของสัญญาใหม่มีข้อมูลเพิ่มเติมว่าเบรนท์ฟอร์ด อาจจะมีเพียงปรับปรุงเงื่อนไขในส่วนของค่าฉีกสัญญา โดยสโมสรพยายามเจรจากับนักเตะเพื่อให้ได้ทางออกที่ดีที่สุด